ครับวันนี้เราก็จะมารีวิว ซ่อมปั๊มน้ำ mitsubishi นะครับ อันนี้สองแรงนะครับ เจ้าของแจ้งว่า เสียบปลั๊กแล้วก็ safety clutch ตัด แต่ก็มาดูแล้วก็น่าจะเป็นที่สายไฟมันช็อตนะครับ ไฟเข้าไม่สะดวก ก็เจ้าของก็สั่งให้เราเปลี่ยนสายไฟใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสายไฟใหม่จากข้างในเลยนะฮะ แล้วเราก็จะลวด เชือกพันมอเตอร์และอาบน้ำยาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอาการ ลูกปืนแตกสองตลับนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนซีลให้เขาด้วยครับ ตัวนี้นานแล้วครับมิซูตัวนี้ใช้มาคุ้มแล้วก็ซีลหมดอายุแล้วนะครับ เปลี่ยนซีลให้ด้วย สภาพใบอะไรก็ดีครับ ยี่ห้อนี้ดีมาก ซ่อมง่ายดีครับ ครับ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ นี่เรากำลังเราเปลี่ยนสายไฟแล้วเราก็ ร้อย พันใหม่ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็อาบน้ำยาให้อีกทีหนึ่ง นี่ก่อนก็ได้ครับ